สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปที่ผมจะมาเปรียบเทียบให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับระหว่างเจ้าตัวด้านซ้ายมือนะฮะตัวนี้เป็น Huawei Watch Fit สี่นะครับส่วนด้านขวามือตัวนี้นะครับเป็น Huawei Watch Fit สี่ Pro นะฮะแต่ว่าเจ้าตัว Watch Fit สี่ ตัวนี้เป็นตัวดัมมี่นะฮะในส่วนของตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องจริง ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันว่าข้อแตกต่างเขามีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นจากในส่วนของตัวภายนอกเลย ในส่วนของตัวการดีไซน์ออกแบบวัสดุของเขารวมถึงในเรื่องของตัวฟังก์ชันฟีเจอร์โหมดต่างๆ ที่เพิ่มเติมเข้ามา หรือว่ามีข้อแตกต่างอะไรกันบ้างเพื่อหลายคนแบบว่าเฮ้ยเราจะซื้อตัว Fit สี่ ธรรมดา หรือว่า Fit สี่ Pro ดีนะครับ บางคนอาจจะแบบว่าลังเลสงสัย ราคามันก็ต่างกันพอสมควรนะฮะตัว Fit สี่ ธรรมดา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนเจ้าตัว Fit สี่ Pro ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ก็เกือบครึ่งๆเลยนะครับ บางคนอาจจะมีข้อสงสัย คลิปนี้มีคำตอบนั่นเองนะครับ เรามาดูกันก่อนเลยในเรื่องของตัวสิ่งแรกที่อยากให้ดูเรื่องดีไซน์การออกแบบนะครับ ย้ำนะฮะ ด้านซ้ายมือเป็น Watch Fit สี่ นะครับ ด้านขวามือเป็นตัว Watch Fit สี่ Pro นะฮะ จะเห็นได้เลยว่าเจ้าตัว Watch Fit สี่ เนี่ย จอเขาจะเป็นแบบ curve curve สองจุดห้า ดี นะครับ ขอบขอบตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น สองจุดห้า ดี นั่นเองนะครับ ก็ curve curve ลงไปนิดนึง แต่ถ้าเป็นตัว Fit สี่ เนี่ยเขาโทษที Fit สี่ Pro จอเขาจะเรียบไปเลย แฟลตเรียบไปเลย แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยเขาจะดูหนากว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าขนาดหน้าจอด้านในเท่ากันคือ หนึ่งจุดแปดสอง นิ้วนะครับ แต่ว่าขอบตัวเรือนเขาจะดูหนากว่าเล็กน้อยนั่นเองนะครับ อันนี้คือถ้าดูแบบว่า เผินๆก็จะเห็นชัดเจนเลยคือกระจกจอแบบเรียบนะครับกับแบบ สองจุดห้า ดี นะฮะ คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างนะให้ดูอ่ะ Fit สี่ อยู่ด้านบนนะครับ Fit สี่ Pro อยู่ด้านล่าง ความบางของตัวเรือนจริงๆเขาก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะฮะ เจ้าตัว Fit สี่ Pro เนี่ยจะบางกว่านิดนึงนะฮะ อยู่ที่ เก้าจุดสาม ส่วน Fit สี่ ธรรมดาจะอยู่ที่ เก้าจุดห้า มิล โอ้โห ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลนะฮะ มันนิดเดียวเองนะฮะ มันแตกต่างกันนิดเดียว ศูนย์จุดสอง มิลนะครับ มันไม่ได้เยอะอะไรเลยนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าอาจจะไม่เห็นอาจจะเพราะว่ามัน curve นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวลักษณะเซ็นเซอร์ตรงนี้จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มเม็ดมะยมนะ เม็ดมะยมของตัว Pro เนี่ยเขาจะดูแบบว่า เขาเรียกอะไรฟันเฟืองมันจะดูห่างๆกว่านิดนึง ตัวนี้มันจะดูถี่กว่านะครับ แล้วก็เจ้าตัว Pro เนี่ยปุ่มตรงด้านล่างปุ่มลงมันจะใหญ่กว่านิดหนึ่ง แล้วก็จะแบนตัวนี้มันจะมนๆนิดหนึ่ง เพราะว่าเขามีฟังก์ชันฟีเจอร์เจ้าตัว อี ซี จี มันก็เลยทำหน้าสัมผัสให้กว้างนิดหนึ่ง เวลาเราแตะสัมผัสวัด อี ซี จี จะได้แม่นยำนั่นเองนะครับ อันนี้คือด้านข้างนะ ก็จะเห็นได้ว่าจอชัดเจนเลยถ้ามองแนวนี้นะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวสายนะครับ สายเขาจะแตกต่างกันนะครับ ตัว Pro สายเขาจะเป็นคลื่นๆนะครับ ส่วนตัวธรรมดาสายเขาก็เป็นคลื่นเหมือนกัน แต่ว่าคลื่นไม่ได้แบบว่าไม่ได้ชัดมากนักนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว Fit สี่ Pro เนี่ยจะเป็นคลื่นแบบชัดเจนเลยนะครับ สายใช้ร่วมกันได้นะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ สลับกันได้ เดี๋ยวผมสลับให้ดูนะฮะ วิธีการถอดเปลี่ยนก็ง่ายมากเลย กดสลักตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงออก นะครับแล้วก็เหมือนกันครับกดสลักตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงออกแล้วเรามาใส่ดูกันนะฮะปึ๊บ ใช้ร่วมกันได้เลยนี่ฮะใช้ร่วมกันได้นะครับสาย Watch Fit สี่ และก็ สี่ Pro ใช้ร่วมกันได้นะครับเหมือนกันแต่ว่าในส่วนของตัวรูปลักษณ์ของตัวสายจะแตกต่างกันนะครับเจ้าตัว Pro เนี่ยสายเขาจะเป็นลอนมากกว่านิดหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาตัว Pro เสียบเข้ากับตัวธรรมดาให้ดูนี่ฮะถอดใส่ก็ง่ายใช้ได้เหมือนกันนะครับเป๊ะๆเลยนะครับขนาดมันเท่ากันนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าเรามี Watch Fit สี่ อยู่นะครับกับ Fit สี่ Pro ก็สามารถใช้ร่วมกันได้รวมถึง Fit สาม ด้วยนะครับ Watch Fit สาม ก็คือจะสายก็เหมือนกันนะครับสามารถใช้รวมกับตัว Watch Fit สี่ และ สี่ Pro ได้เป็นสายแบบเดียวกันนะฮะอันนี้ก็คือในส่วนของตัวสายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับของตัวเรือนจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะโอเคนะครับอีกฝั่งหนึ่งของตัวเรือนนะครับด้านบนเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นตัว Fit สี่นะครับด้านล่างก็จะเป็นตัว Fit สี่ Pro ด้านข้างเหมือนกันนะครับขอบของตัวเรือนของเขาจะดูตัดกว่านะครับขอบของตัวธรรมดาเนี่ย จะดูแบบมนๆนิดนึงนะครับแต่ว่าตัวนี้จะดูแบบตัดๆกว่านะครับจะดูแบบเรียบๆตัดๆกว่ายังไงบอกไม่ถูกผมเรียก <laughs> ใช้ศัพท์ว่าอะไรดีล่ะมันจะเรียบมันจะดูแบบอันนี้มันจะโค้งๆนิดนึงครับดูด้วยตาเปล่าอาจจะเห็นเหมือนกันแล้วก็ตัวช่องตรงนี้นะครับก็จะดูมีร่องลงไปนิดนึงถ้าตัวนี้ก็จะไม่มีร่องนะครับตัวนี้เป็นในส่วนตัวลำโพงตัวนี้จะเป็นในส่วนตัวเซ็นเซอร์บารอมิเตอร์นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งตัวนี้จะเป็นไมโครโฟนนะครับตัวนี้ก็เป็นไมโครโฟนอันนี้ก็คือรูปลักษณ์ภายนอกนะครับความแตกต่างอ่ะแล้วก็เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ก็จะแตกต่างกันด้วยนะฮะเจ้าตัวเซ็นเซอร์ของตัว Pro เนี่ยก็จะเป็นชุดเดียวกับที่อยู่ใน จี ที ห้า Pro หรือว่า จี ที ห้า Series แต่ว่าขนาดเขาจะใหญ่กว่านิดหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาออกแบบตัวฝาหลังใหม่นะครับจะใหญ่กว่านิดหนึ่งส่วนเซ็นเซอร์ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์คนละชุดกันนะฮะตัวไดโอดก็จะน้อยกว่าดังนั้นในเรื่องของตัวการวัดความแม่นยำนะครับตัว Pro ก็จะดีกว่าแน่นอนนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวภายนอกนะครับก็ประมาณนี้นะครับอ่า ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับด้านข้างนะครับด้านข้างแบบนี้ อ่านะครับด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับกระจกของตัว Pro นะครับจะเรียบไปเลยนะครับส่วนถ้าเป็นตัวธรรมดาเขาจะเป็น สองจุดห้าดี นะครับจะมีความ curve ๆนิดหนึ่งนะครับขอบๆตัวนี้จะ curve ๆลงไปนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวอื่นๆก็มีประมาณนี้นะครับก็ดีไซน์ภายนอกก็มีประมาณนี้นะครับคราวนี้ในส่วนของตัววัสดุกันบ้างวัสดุนะฮะกระจกของตัว Pro นะครับจะเป็น sapphire นะครับพอเป็น sapphire สังเคราะห์ก็จะแข็งแรงทนทานกว่านะครับผมไม่ติดฟิล์มนะฮะจอไม่เป็นรอยเลยผมชนสะบัดเลยนะครับตัวกระจกจะเป็น sapphire ตัวธรรมดาจะไม่ใช่ sapphire ความแข็งแรงทนทานจะไม่เท่ากับตัว Pro นะครับขอบเป็นไทเทเนียมแต่ว่าไทเทเนียมอ่ะไม่ใช่ขอบทั้งหมดนะเห็นไหมครับมันจะมีสองชิ้นชิ้นเล็กตรงนี้ที่ติดกับจอนะที่เป็นสีเข้มกว่าอันนี้คือไทเทเนียมนะครับส่วนตัวนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับของตัว Pro นะครับวัสดุจะดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวธรรมดาตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยอย่างเดียวนะครับไม่มีไทเทเนียมผสมสำหรับขอบของตัวเรือนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสิ่งที่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของตัว ความสว่าง ความสว่างของหน้าจอถ้าเป็นตัวธรรมดาความสว่างจะอยู่ที่ สองพัน นิตนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Pro จะอยู่ที่ สามพัน นิตนะครับ ทีนี้ความสว่างถ้าเราดูในห้างอยู่ในร่มเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นความแตกต่างกัน แต่ว่าถ้าออกกลางแจ้งการสู้แสงของตัว Pro จะดีกว่าชัดเจนเลย ตัวเลขการแสดงผลต่างๆ ก็จะเห็นได้ชัดเจนกว่า เพราะว่าเขาสู้แสงดีกว่านะครับ แล้วก็ตัว Pro จะมีฟังก์ชัน เอ็น เอฟ ซี ที่เราสามารถที่จะ สแกนบัตรผ่านประตูหรือว่าคีย์การ์ดเข้าโรงแรมเข้าอพาร์ตเมนต์ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการชาร์จแบตเตอรี่ เจ้าตัว Pro จะชาร์จได้เร็วกว่านะครับ ตัวธรรมดาจะชาร์จแบต เจ็ดสิบห้า นาทีเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นตัว Pro จะอยู่ที่ หกสิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ก็จะชาร์จเร็วกว่านั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง วัสดุนะฮะ ตัวกระจก sapphire แข็งแรงทนทานกว่า ขอบตรงนี้นะครับ ข้างข้างจอที่เป็นสีเข้มกว่าตัวนี้เป็นไทเทเนียมนะครับ แล้วก็ชุดเซ็นเซอร์เนี่ยจะเป็นชุดเซ็นเซอร์ที่ดีกว่า อยู่ในชุดเดียวกับตัว จี ที ห้า Pro นะครับ จี ที ห้า จี ที ห้า Pro นะฮะ แล้วก็ในส่วนตัวความสว่างหน้าจอมากกว่าเป็น สามพัน นิตกับ สองพัน นิต แล้วก็มี เอ็น เอฟ ซี สามารถที่จะบันทึกบัตรผ่านประตูหรือว่าคีย์การ์ดได้นะครับ แล้วก็บางกว่าเล็กน้อย ศูนย์จุดสอง มิลนะครับ แล้วก็ชาร์จเร็วกว่านะฮะ ตัว Pro จะชาร์จเร็วกว่า สิบห้า นาที ตัวนี้ใช้เวลา เจ็ดสิบห้า นาทีเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ใช้เวลา หกสิบ นาทีนั่นเองนะครับ ทีนี้ต่อมากันบ้างนะครับ ในเรื่องของตัวโหมดออกกำลังกาย โหมดออกกำลังกายเจ้าตัว Pro นะครับจะมีมากกว่านะครับ ในส่วนตัวโหมดพื้นฐานจะมีเหมือนกันนะครับ เดินวิ่งปั่นจักรยานอะไรมีเหมือนกัน สิ่งที่ตัว Pro มีมากกว่าหรือเพิ่มเติมเข้ามา นั่นก็คือในเรื่องของตัวโหมดกอล์ฟนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Pro จะสามารถดาวน์โหลดสนามกอล์ฟได้เหมือนกับ จี ที ห้า Pro เลยเหมือนกันได้เลยนะ สามารถดาวน์โหลดสนามกอล์ฟลงบนนาฬิกาได้ ณ ปัจจุบันนี้ในประเทศไทยมีมากกว่า สามร้อยสามสิบหก สนามทั่วประเทศไทยนะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดสนามกอล์ฟลงบนนาฬิกาได้ เดี๋ยวผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าหน้าตาสนามกอล์ฟเป็นยังไงที่ผมเลือกน่าจะเป็นสนามกอล์ฟของจอมพลปนะฮะอ่ะจริงๆมันต้องอยู่ตำแหน่งสนามกอล์ฟนั่นเองนะครับ แล้วก็มันจะหาตำแหน่งซึ่งผมอยู่ในร่ม จี พี เอส มันอาจจะช้า เดี๋ยวผมเริ่มเลย เนี่ยก็จะเป็นหลุมต่างๆ เราสามารถดูได้น้ำบังเกอร์อยู่ตรงไหนนะครับ นี่เราสามารถที่จะแตะซูมได้นะครับ อ่า ซูมย่อลงมา อ่า เราดูในส่วนของตัวบังเกอร์ไปแล้วนะครับ ดูน้ำน้ำตรงไหนซูมเข้ามาได้นะมาดูได้ในส่วนของตัวนี้ แต่ตรงนี้นะครับ ผมแตะผ่านกล้องบางทีก็แตะไม่ค่อยโดน แล้วก็ดูกรีนเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ย่อลงมาสามารถที่จะย่อได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็หมุนดูนะครับ นี่นะ ว่าระยะเท่าไหร่นะครับ กรีน slope เป็นยังไง ทิศทางลมเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถดูได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่แตกต่างกันที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ตัว Pro จะมีโหมดกอล์ฟเพิ่มเติมเข้ามาสามารถดาวน์โหลดสนามกอล์ฟได้มากกว่า สามร้อยสามสิบหก สนามทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่ดำน้ำได้นะครับ ตัวธรรมดาเนี่ยเขาสามารถที่จะลงน้ำในส่วนตัวว่ายน้ำได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถลงน้ำทะเลได้ ตัวนี้จะมีโหมดดำน้ำมาให้นะครับ ก็ตัวนี้สามารถที่จะดำน้ำลึกได้ถึง สี่สิบ เมตรเลยในรูปแบบของตัว free diving หรือว่าดำน้ำไม่ใช้เครื่องช่วยหายใจนั่นเองนะครับ ตัวธรรมดาจะไม่สามารถใส่ดำน้ำได้ ใส่ได้เฉพาะในส่วนตัวว่ายน้ำหรือว่าลงน้ำธรรมดาที่ไม่ใช่น้ำทะเลนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมเข้ามาในตัวธรรมดาไม่มีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมกล่าวไปข้างต้นตรงวัสดุ นั่นก็คือว่าสามารถวัด อี ซี จี หรือว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้นะครับ โดยปกตินาฬิกาเนี่ยจะวัดได้เฉพาะในส่วนตัวอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ แต่ว่าตัว Pro ของ Huawei ไม่ว่าจะเป็น จี ที สาม Pro จี ที ห้า Pro แล้วก็ Watch Fit สี่ Pro รวมถึง Watch ดี สอง ด้วย สามารถวัดในส่วนของตัว อี ซี จี หรือว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้สำหรับคนที่มีปัญหา คนที่เป็นโรคหัวใจนะครับ หัวใจห้องบนห้องล่าง หัวใจเต้นผิดจังหวะอะไรประมาณนี้ สามารถที่จะใช้วัดเบื้องต้นได้ แต่ย้ำนะครับตัวนี้นะฮะไม่สามารถไม่แนะนำให้ใช้กับเด็กเล็กและก็สตรีมีครรภ์หรือว่าผู้ที่ทำบอลลูนหัวใจมานั่นเองนะครับอ่ะวิธีการนะครับก็เลื่อนหาเลยคำว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ แล้วก็แตะเข้าไป หลังจากนั้นแตะที่ปุ่มตัวนี้ค้างไว้ สามสิบ วินาที ผมไม่แน่ใจว่านิ้วผมแตะเซ็นเซอร์มันได้หรือเปล่า อ่ะโอเคนะครับ เขาบอกว่าผลลัพธ์ไฟฟ้าหัวใจสำหรับอ้างอิงเท่านั้นนะฮะ อันนี้ก็บอกว่าในส่วนของตัว อ่า มันสำเร็จไหมเนี่ย อ่ะ กดเสร็จสิ้นปุ๊บนะแล้วเราก็ไปดูที่โทรศัพท์มือถือนะครับ พอเราวัดเสร็จมันจะมีแสดงผลที่นี่ฮะ มันก็จะขึ้นมาที่ในส่วนของตัวโทรศัพท์เลย เราเข้าเข้าแอปสุขภาพนะฮะ แล้วมันจะมีแจ้งเตือนเนี่ยฮะ บันทึกคลื่นไฟฟ้าหัวใจเราไปดูได้เลยนะครับ กดไปดูได้เลยนะฮะ สวัสดีนะครับพอดูผมผ่านกล้องมันไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ฮะมันก็จะแสดงผลที่ในส่วนของตัวโทรศัพท์มือถือให้เราเลยนะครับ ว่าเนี่ยที่เราวัดล่าสุดนะครับ ตอน แปด มิถุนายนเป็นยังไงนะครับ มันสรุปผลไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ข้อมือนะครับ มันก็แล้วก็มันขยับด้วยมันก็เลยไม่สามารถวัดผลได้ ถ้าวัดผลได้มันจะแจ้งมานะครับ ถ้าเป็นในส่วนของตัวปกติจะชื่อว่าจังหวะไซนัส อันนี้คือปกตินั่นเองนะครับ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับตัวเกี่ยวกับหัวใจนะฮะ อันนี้คือวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่สามารถวัดได้ แต่ว่าในส่วนของตัวธรรมดาไม่สามารถวัดได้นะครับ โหมดจะมีโหมดกอล์ฟนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวดำน้ำเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์อย่าง อี ซี จี เพิ่มเติมเข้ามาในตัวธรรมดาไม่มีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ ตัวนี้จะใช้ในส่วนของตัวอัลกอริทึมตัวใหม่นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ จะใช้ในตัว จี ที ห้า Pro นะครับ จี ที ห้า จี ที ห้า Pro เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ นั่นก็คือเขาใช้ในส่วนของตัวอัลกอริทึมที่ชื่อว่า TruSense ซึ่งตัวนี้มันจะวัดในส่วนของตัวค่าได้รวดเร็วแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ รวดเร็วยังไง ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ โดยปกติเนี่ย ถ้าเราวัดในส่วนของตัว เอส พี โอ ทู นะครับ จะใช้เวลา สามสิบ วินาทีในรุ่นอื่นที่ไม่ใช่ จี ที ห้า Pro หรือว่าตัว Fit สี่ Pro นะครับ แต่ว่าตัว Pro เนี่ยจะวัดได้เร็วขึ้นจะเหลือเพียง สิบห้า วินาทีนะครับ จาก สามสิบ วินาทีก็ลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ รวดเร็วแม่นยำมากยิ่งขึ้นในส่วนของตัวการวัดค่าต่างๆ เราใช้อัลกอริทึมที่ชื่อว่า TruSense นั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวธรรมดาจะเป็น TruSeen วัดค่าต่างๆก็ได้ความแม่นยำก็อาจจะน้อยลงนิดหนึ่งแล้วก็จะช้านิดหนึ่ง อย่างยกตัวอย่างเช่นวัด เอส พี โอ ทู จะใช้เวลา สามสิบ วินาทีนั่นเองในการวัดกว่าจะเสร็จนะฮะ แล้วก็อื่นๆนะครับ มีอะไรอีกที่เพิ่มเติมเข้ามานะ ส่วนอื่นก็น่าจะเหมือนกันเลยนะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับนะ หลักๆที่ผมดูแล้วนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน เอ็น เอฟ ซี ที่บอกไปนะครับ ได้เฉพาะตัว Pro แล้วก็ใช้เฉพาะบันทึกคีย์การ์ดเข้าออกประตูเท่านั้น บัตรเครดิตยังไม่สามารถทำได้นะครับ ตัวธรรมดาไม่มีนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ สรุปให้ฟังก็เพียงเท่านี้นะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง วัสดุแตกต่างกันนะครับ ตัว Pro วัสดุจะดีกว่าแข็งแรงกว่า ชุดเซ็นเซอร์จะดีกว่านะครับ มีโหมดกอล์ฟใส่ดำน้ำได้ วัด อี ซี จี ได้ชาร์จเร็วกว่า ใช้อัลกอริทึมการวัดที่รวดเร็วแม่นยำกว่าอย่าง TruSense แล้วก็ราคาเขาก็จะแพงกว่าด้วยนะครับ เป็น เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ จากตัวธรรมดาเนี่ย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ราคาเพิ่มขึ้นหลายพันบาทเลย อันนี้ก็ลองชั่งใจกันดูละกันว่า สิ่งที่ผมบอกไปนะครับ วัสดุมันดีขึ้นนะครับ โหมดมากขึ้นเราได้ใช้ไหม มันโอเคหรือเปล่ากับเงินที่เราจะเสียนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบเลย บางคนบอกว่าไม่ได้วัด อี ซี จี เล่นกอล์ฟไม่เป็นไม่ได้ใส่ดำน้ำ โอ้ฉันติดฟิล์มกระจกอยู่แล้ว Watch Fit สี่ ก็เพียงพอ โหมดพื้นฐาน โหมดออกกำลังกายเหมือนกันมากกว่า หนึ่งร้อย รูปแบบนะครับ จี พี เอส ก็แม่นยำเหมือนกันนะครับ ห้า ระบบดาวเทียม แล้วก็ใช้เป็นแบบสัญญาณแบบคู่เหมือนกันนะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวการใช้งานต่างๆ ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ ความแม่นยำก็ไม่ได้แตกต่างกันมากแบบเห็นได้ชัดเจนขนาดนั้นนะครับ เท่าที่ผมใช้มาดูนะฮะ ผมลองวัดตัวเครื่อง demo หน้าร้านก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ลองใส่เดินใส่แล้วก็ใกล้เคียงกันนะครับ ดังนั้นก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าใครมีกำลังอยากได้จบๆ หรืออยากได้วัด อี ซี จี อยากได้ตัวดำน้ำหรืออยากได้ชาร์จเร็วขึ้น อยากได้เซ็นเซอร์ดีขึ้น ก็ไปตัว Pro นะครับ ใครบอกว่างบน้อย โอ้ยแค่นี้เพียงพอหมดก๊อปไม่ใช้งาน ดำมาไม่ค่อยได้ใช้ อี ซี จี ไม่ได้ใช้ไม่เป็นโรคหัวใจ ตัวธรรมดาก็ได้ save เงินในกระเป๋า แล้วแต่ผมชอบนั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ฝากไว้เท่านี้ละกันสำหรับใครที่ดูแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่ชั่งใจเอ๊ะมันแตกต่างกันยังไงตัดสินใจไม่ถูกดูรีวิวบางรีวิวก็ไม่ได้บอกละเอียดแบบนี้นะครับคลิปนี้ ฟังจบแล้วผมเชื่อว่าตัดสินใจได้ไม่ยากนั่นเองนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ละกันใครดูคลิปนี้แล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและใครมีคำถามอะไรสามารถพิมพ์คำถามเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยอะไรที่เป็นประโยชน์ถ้าผมจะทำคลิปได้ผมจะทำคลิปอธิบายให้เผื่อเพื่อนสมาชิกคนอื่นได้รับฟังกันด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ